กินน้ำสิได้ข้ามน้ำทำนาเติมเรียวเรียว ขอบคุณครับ น้องน้องจากบ้านแข็งแท้นะน้องคือใหญ่กันแท้ ไอเสียใส่เป็นคนคอยเทแค่ ไปน้ำใส่แท้ไปน้ำใส่น้ำน้องแน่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  น้องน้องจากฟ้าทางแท้นะน้องคือใหญ่กันแท้ เสียสาวเป็นคนคอยเทแค่ ไปน้ำใส่แท้ไปน้ำใส่น้ำแน่ ไปน้ำใส่น้ำน้องแน่ ทีมงานซอฟโยส่งเสียงหน่อย สวัสดีพี่ดีครับ ทีมงานพี่พี่นี่อยู่ไหนพี่พี่นี่พี่พี่นี่ส่งเสียงหน่อยจ้า น้องน้องจากฟ้าหันแทนนะไม่ยังเยอะ คนดูแล ไอเสียสาวเป็นคนคอยเทคแค่ ไปน้ำใส่แท้ไปน้ำใส่น้ำน้องแน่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  น้องน้องจากบ้านขันแท้นะน้องคือใหญ่ขันแท้ ไอเสียสาวเป็นคนคอยเทคแค่ ไปน้ำใส่แท้ไปน้ำใส่น้ำแน่ ขอบคุณพี่โดมครับขอบคุณพี่นัทครับ ขอบคุณทีมงานส้มตำโดโดโดครับบังหามเจริญ ขอบคุณครับ
สวดสวด
ค่ะ
เปิดไปเพื่อเถียงตีเพื่อคอตี
บอกบอกว่าพี่น้องมาหลายนะครับแมน
โอเค เอาไปสมิธสักวันศิลปินเท่าไหร่
แมนแมนแมนอยากให้พี่น้องได้มวลนะครับอ่านะครับต้องขอขอบคุณครับพี่น้องครับ
นะครับผม แม่ครับ สวดสวดครับเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวครับเดี๋ยวให้คู่บ่าวสาวไปรับแขกเนาะถ่ายรูปเป็นเกียรตินะครับผมอ่ะขออนุญาตมาเข้าบัดนี้
สมพ่อเพิ่นงานหลาย
ไปยังก็วางสั่น
เสียงดีทั้งครูทั้งผัวทั้งเมีย
เข้าเมืองเสร็จแล้ว
เพิ่นรับคนเพิ่มมานอวงนี่เนาะ
เจ้าสิมาอยู่น้ำเพิ่นแต่ใหญ่
บอสอย่าสิฝากมึงให้ไปอยู่น้ำเพิ่น
<laughs> เพราะปีนาก็จะไปอยู่ระเบียบ
เตี้ย ระเบียบบ่มีผู้น้อยปานนี้ดอก
เอาแต่แม่กับเตี้ยก็ไข่ได้หลายแม่ก่อน
เราสูงเก้าสิบห้าอยู่เกินมาหาเส้น
อ่ะสำหรับวันนี้นะครับพิธีกรครั้งแรกผมกับครั้งแรกไม่เคยเปลี่ยนจักเทีย
ถือว่าเป็นพิธีกรจำเป็นค่ะพี่น้อง
พิธีกรแค่ก่อน
พิธีกร
พิธีกรจำเป็น
คือเยคิดน้ำบอกอยู่ศรีสะเกษหลายแสดงพวก
อะไรแต่อ่ะ
พิธีกรน่ะ
สำหรับผมนะครับธนายุทธวรพันธ์นะครับวรเตรียมธนายุทธครับผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยครับพี่เสา
จะเฝ้าไป จะเฝ้าไปหาไทยไทยให้
ค่ะและกาเอ็มออนนะคะศิลปินจากระเบียบวาทศิลป์ค่ะพี่น้องคะมือนี้ผิดพลาดประการใดนะคะคำพูดคำจานะคะหรือว่าลำดับของพิธีการนะคะอาจจะบอเปะคือจังพิธีกรมืออาชีพนะคะถือว่าวันนี้นะคะมาซอยอายละเอื่อยนะคะถือว่าก็ดีใจที่อายกับเอื่อยคือ
พิธีการแมน แมนครับ ครับ ดีใจ ที่พ่อ
โยนไข่คือพ่อเฮ้าเออนะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะหวังว่าคงจะเป็นที่ประทับใจนะคะกับแขกท่านผู้มีเกียรติหลายๆคนนะคะ
ครับ สัวสัวครับขอบคุณครับเดี๋ยวให้เย่ไปโซมีแห้ง ไปยัง
จะได้หมอยังเมีย
เย่เพียหมอเนากิน น้ำโมหุ้งตี
บู๊
น้ำโมหุ้งเอ้ยเอาน้ำโมหุ้งมาสาด
ย หัวแต่เห็นนี่แหละบ้านปิดเห็นว่าคือหมู
ไปยังใหญ่
ตำบะฮุงซื้อกับไส้หมอ
<laughs> เอาเอาไว้สำนีสักก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเรียนเชิญพี่แมนแล้วก็ศิลปินจากขวัญใจเป็นแฟนแล้วก็เรียนเชิญพี่ปีใหม่นะครับเรียนเชิญพี่ลูกกอล์ฟด้วยเนาะขวัญอ่าศิลปินแล้วก็พี่สถาพรนะครับแล้วก็บ่าวแม็กจากใจเกินร้อยเด้อขึ้นน้ำกันเลยเด้อนะครับเรียนเชิญเลยครับ
ซื้อหยังก่อนละ
อันผู้ใดคน
มึงมึงซื้อหยัง
แต้มธนายุทธครับ
เต็มธนายุทธคือเหตุคือพญดิษปฐมเถอะ
ปีนาเราจะคอยไปอยู่น้ำแต่ว่าข่อยว่าไปปีนาเขาจะไปอยู่เพชรพยืนปีนา
เสียงประมือต้อนรับกับศิลปินนะคะของทางขวัญใจแฟนๆแล้วก็พี่ๆศิลปินที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับพี่ต้อมแล้วก็พี่เก๋ในค่ำคืนนี้นะคะ
แล้วก็ศิลปินอะไรท่าน ใช่ ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญบนเวทีนะครับเอาพูดละสามสี่เพลงก็มีแห้งที่ว่าได้มาแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับผมหลังจากศิลปินเซตนี้ก็จะเป็นของอาจารย์ครูบาอาจารย์อาจารย์มนตรีเด้อนะครับเรียนเชิญเต็มตัวอาจารย์อาจารย์เต็มตัวนะครับหลังจากอาจารย์มนตรีเสร็จปุ๊บจะเป็นนิพนธ์
อาจจะเป็นสองศิลปินเนาะ
เศร้าเศร้าก็ไม่ให้คอยพักได้ตี
เอาอาจารย์มดตีพันไปกันแต้มอ่อนมนพระ
มันว่ามีแต่หมอนไม่ใช่มีแต่มนต์พระ
ฮะ
มีมีแต่มนต์พระ เรียนเชิญบนเวทีเลยนะครับหลังจากอาจารย์อาจารย์มนตรีจะเป็นแนนกับนิพนธ์นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นหลังจากแนนกับนิพนธ์หลังจากหลังจากนั้นก็จะเป็นเงานับกัน ไอ้แม่ไอ้แม่ขึ้นก่อนไอ้แม่ขึ้นก่อนครับเรียนเชิญพี่แมนไม่ยังอีก
ผ่านไหม
เอา
เจ้าบ้าเจ้าสาวก็โอนบัวแต่นอ
ยักษ์ไอ้แมนยังไปรับแขกบนเพียง
แต่ว่างานจากของสีเฮ็ดจะไหนกะเฮ็ดทีเดียวนี้ เอาเบิ้งเอากันเด้อ
ป้าสวรรค์สุดสุดเจ้าสุดเจ้าสาวมาได้แสนก่อนไม่ใช่เปียวเอาให้พูดเอา
ร้านใดร้านใด
อะ เกสยองเวดดิ้ง
อะไรเชิญพี่แมนครับ
เสียงปรบมือนะคะต้อนรับกับผู้นำทีมงานหมอลำขวัญใจแฟนๆแมนจักรพันธ์ค่ะ
แม่จักรพันธ์
ครับสวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกคนครับผม
เออ นักดนตรีที่มันมักย่อง
แม็กแม็กว่าแม็กแม็ก
โอ้ อาจารย์มามาตัวนี้เนี่ย
อ่า
สวัสดีนะครับอาจารย์นักดนตรีทุกคนด้วยนะครับ
อาจารย์เราได้ทีแล้ว
โอ้ส่งสิคมบุตรเทนอคมตะกี้บอร์ดบอกคมยังอื่นน้ำมันนั่น นะครับผมสิบเรื่องของแม่นจักรพันธ์ครับขอกราบสวัสดีนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับมื้อนี้ผมแม่นจักรพันธ์นะครับมาพร้อมกับนางเอกสาวสองคนนะครับน้องปีใหม่เขมิกานะครับ
สวัสดีค่ะ
ขวัญใจแฟนบอ
เดี๋ยวก่อน
<laughs> แล้วก็ลูกกอล์ฟอุทุมพร
ค่ะ
ครับพี่น้องมือนี้มาแสดงความยินดีกับยาอายยาไส้นะครับนนท์ชยนันท์เฝ้าขึ้นมาเร็ว
นี่นี่อีกผู้หนึ่งค่ะ
เรียนเชิญค่ะ
มามามาพร้อมกันเลย
เรียนเรียนเชิญพี่พี่นนท์ครับเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญพี่นนท์
น้องแม็ก
ศิลปินผู้ใดมากขึ้นมานับกันเด้อครับ
แหล่เลยค่ะ
มาเร็วมาเร็วขึ้นมา
พูดว่าไงว่าพูดละ
แหล่เลย
น้ำหวาน
เพลงสองเพลงก็มีแห้งพี่น้ำ
ปอน
น้องหวานสุปริยา
หวาน
ปอน
นะคะ น้องปอน
น้องปอน
เรียนเชิญครับ
เอางี้ศิลปินขวัญใจแฟนนะครับขึ้นมาพร้อมกันเลยมันเป็นสีเที่ยวเดียว
แมนค่ะ
นะครับมื้อนี้ดีใจแห้งนะครับแม่นจักรพันธ์ได้มาแสดงความยินดีครับพี่ไส้นะครับพี่ตั้มกับน้องเก๋จามารีนะครับพี่น้องครับแม่สิบอกว่าพี่ตั้มกับน้องเก๋จามารีนี่ โควิดดีดจังพ่อกันนี่ครับพี่น้องนะครับขอน้อยหนึ่งสภาพพระเอกนั่งเอกขึ้นมา
เออ ครับครับ
นะครับ
เรื่องราวมันเป็นอะไรคะไอ้
เรื่องเล่าติดตอนนั้นโควิดเขา
ค่ะ
หมอลำระเบียบกับไปล่ำบ่ได้เสร็จแล้วเพื่อนน่ะ
บอเมนแต่ระเบียบได้ค่ะหมอลำตัวขนาดได้ไอ้
เออ <laughs> ไปล่ำบ่ได้จะคณะก็เลยจำจำความได้ว่าไปเที่ยวผับอยู่หม่องหนึ่งไปพ่อนั่งเก๋จามารี
เอาหัวหน้ากระเที่ยวพับติค่ะ
ลอยไปหาลูกน้อง ไปพ่อเก๋จามารีปัดโทนั่งนี่สมเสียงดีเทว่าสนอง
เออเออ
เล่นก็ดี
เออ
ค่ะ
ไปขอเบอร์ไว้เสร็จแล้วพอดี
เป็นในหัวหน้า ไหนบัดนี้
โอ้ยหลังจากนั้นพ่อกัน
ครับผม
ชีพหายเลย
<laughs>
พ่อแมน นะครับโควิดเข้ามาเลยมาเห็ดกลุ่มปิดนะครับเห็ดกลุ่มปิดกระยอนว่าบารมีของพี่ตั้มกับน้องเก๋จามารีนะครับเพื่อพิมพ์งานทศพรเศร้าห้ออาจารย์นรุตรีนี่แหละนะครับ
แมน ครับ เรียนในสุดช่วงนั้นเนาะ
เฮ็ดไล่สดตอนนั้นสิบสิบก็อีพี
แมน
เดี๋ยวจังมาเฮ็ดวงของเจ้าของเป็นหมอลำขวัญใจแฟนพร้อมกับน้องอิมออนนี่แหละผู้หนึ่งนะครับซอยสร้างสรรค์กันมาจนว่าเป็นขวัญใจแฟน
ครับ ครับ
ถือซะว่าเป็นจุดกำเนิดเลยว่าจันต่อไป
นะครับ เป็นจุดกำเนิดของ
เป็นจุดกำเนิดของหมอลำใจแฟนๆ
หมอลำขวัญใจแฟน นะครับพี่น้องมื้อนี้ปรบมือให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยครับมื้อนี้ได้ยินบ่เนี่ยพี่น้องตบมือให้ดัง
น่าอยากอยู่
เก็บเงินอยู่ เก็บเงินอยู่
ครับมื้อนี้แม่นจักรพันธ์ก็แสดงความยินดีนะครับกับพี่ชายกับน้องสาวนะครับมื้อนี้ขออนุญาตแนะนำตัวศิลปินเนาะลองผู้ละครึ่งเพลงเก่ามื้อนี้เฮามันหลาย
อย่ามาอย่ามาเด้อให้มันกลาง
อันนี้คือศิลปินคนใจแป้นนะครับฟังทั้งบุญน้องกิมหันกิจกรอันนี้น้องปอนประพังกรอันนี้น้องน้ำหวานสุปริยาในอันนี้เป้ากอด
อย่ามาพี่
อาพร
สถาพรหมอลำมนแคน
แดนเอียก่อนว่าแค่ก่อน
มนแคน หมอลำขวัญใจแป้น
ตกลงกันแล้วดิ
ครับ เออตกลงแล้วกลับขึ้นมาคือเก่าครับแล้วก็พระเอกนนท์ชัยนันท์นะครับ
ตกลงกันแล้วไหมคะ
แล้วก็น้อง ปีใหม่ ปีใหม่นะครับเขมวิกา แล้วก็น้องก๊อฟอุทุมพรนะครับมื้อนี้อันนี้คือศิลปินขวัญใจแฟนนะครับมื้อนี้บ่หลายน้องนนท์มีอย่างเก่าจักหน่อยบอดก่อนสิเกินเพลงให้พี่น้องได้ม่วน
ให้ก้าวอยู่ไว้
นะกล่าวเลยอันนี้ไอ้ไส้ไอ้ได้นี่
ไอ้ไส้มันบอกครับ
มีวงขวัญใจแฟนได้ก็ย้อนว่าพี่ตั้มกับน้องเก๋นี่แหละ
ครับก็เดินกับผมในนามผมนนท์ชัยนันท์นะครับกับศิลปินหมอลำขวัญใจแฟนนะครับวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับพี่ตั้มกับพี่เก๋นะครับที่ได้สมรสกันอย่างเป็นทางการนะครับถือว่าครบรูปแบบของ คุณสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะครับที่ได้มีครอบครัวหวังว่าโอกาสหน้าจะได้เห็นหัวหน้าแม่นมีครอบครัวแบบนี้เนาะอายเนาะ
เห็นจังซี่ก็อยากได้เมียอยู่ได้นี่
ยังไงก็ขอให้นะครับครอบครัวของทั้งสองท่านนี้นะครับอยู่กันถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับอ่าแล้วก็ขอให้ ให้รักกันนานๆคือจังว่าผัวเมียนี่มึงกูอย่าให้ว่าให้ฮักแพ่งกันไปอยู่กินกันไปย่ำผัวสอดใส่ให้ห้องว่ามีแห้งมีแห้งเออ
แมนครับ เออ เนี่ย เอาคือบอกคือพามตอนยุระเบียบวัฒนศิลป์เด็ด
คนละคนคนละคน ป๊าด
รอข่าวดีนะครับผู้บ่าวสาว
ใส่ชุดเจ้าสาวแดงเออเฮออยู่
โอ้ยสีชมพู
โอ้ย
ขาวขาวขาว เอาเดี๋ยวให้ม้วนเนาะหัวหน้าเนาะนะครับผมเอาทีนี้ผมจะมอบหน้าที่เวทีนี้ให้กับหมอลำขวัญใจแฟนและพร้อมด้วยศิลปินรับเชิญทุกทุกท่านนะครับเริ่มต้นจากหัวหน้าแม่น
ครับผม
ครับกุหลาบแดงครับ
พ่อแม่ เพียงเพียงหากินที
เอาตอนนั้นต้องเทคมงคลนะ พิเศษสุดแก่ผู้บ่าวสาวนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านขอมีความสุขหลายๆครับ
อย่าหลงด้วยหัวหน้า
กุหลาบแดง กำลัง กำลังบานพี่อายโซ มอบให้แม่ชมอยู่ ดำรงความรักไว้ อย่าไล่ลาดบัดหาเศร้า พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอฝากให้เจ้าต่างเมือบัดย้ำไกล เมื่ออะไร ให้นางหวน ส่งคืนอย่ารอ ขอสา ลุกขึ้นป้อนย่อยอาหารน้ำกันเด้อ
อ่าเริ่มต้นความมวลความซื่นจากหัวหน้าผู้นำทีมงานหมอลำขวัญใจแฟนพระเอกแม่นจักรพันธ์ฝากตอนนี้ตอนน้องครับ
สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นในอุ่นในยาม
ก็พิธีกรนาแลก็มา
ฝากใจกระเสียหัวใจเบาเบา ไม่อยากคุณเศร้ามันหง
เอาป้อนพี่น้องป้อน
ขอเสียงแฟนคลับแม่นเร็ว
ป้อนให้เจ้าภาพผู้ที่ได้เอาเสาลงหลุมแล้ว
จากวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นางจำน้องเจอชายก็ถือดอกไม้ละมาให้ซื้ออย่างคิดคนตังเหลานางคุยกันเคยเอาหัวดูตักปากที่เพลางนั่งจำได้หรือว่าลืมแล้วบ่สาธุเด้อคิดพอวันนั้นแม่ไทยหัวใจที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงวันวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายจะเป็นตะกายไม้ใจก็ยอมซองมาได้สิโลนมาได้สิโลนก็ต้องจากบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันไหนกันทา กันละลงถึงดี ในสิ่งที่วีขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่หมดสิ้นความ กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยพอเจ้าจงฟัง วันนี้ก็ช่างเจ้าจงคืนมา ขอเสียงคนสิรวยไปนานแล้ว
ผู้สาววัยรุ่นหลายๆไอ เอฟซีเจ้าได้นั่น
ขึ้นมาบานเฮือนสันวันเก่าฉันเห็นแต่เจ้าละลืมเจ้าแล้วละออไอ้คือพ่อละคนส่งเดินนางไอ้คือพ่อคนส่งเดินนางขันมาบานมันชายส่งเดินเดินน้องให้ส่งคืน เดินนางนองเอออีกหนึ่งผลงานเพลงครับสาวแหล่สาวแหล่
เอาสาวแหล่บ้านหน้า พิเศษสุดๆแม่เจ้าสาวเด้อแม่เจ้าสาวเด้อ
เดี๋ยวลงไปนี่ผมมีผู้เหล่จะคนมีแต่ผู้ขาวปีปีอยู่
พิเศษนะครับเจ้าสาวเด้อเพลงนี้เด้อ
ไอ้วาเล่าแหล่กันแล้วงามกันเนาะ
ว่าสวยเราสีขาวได้ได้อ่ะ เบิดหลายยก
ใจมาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา อาวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา จะสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสี ไอ้ขอฝากทักน้องฝากไม่ตีโปรดสงสารปานีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใส ย่านแต่น้องคนนี้บ่เห็นใจหรือที่ว่าอายากจน คนบ่ มี อายสิหาเงินทองไปขอแต่งป้าดองแพงอายพร้อมสิไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอนับวันนั้น วันมา
อย่าหลงครับอย่าหลง
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิจับได้แล้ว
นี่นะแต่เป็นเม่นของแท้เลย
มาเด้อสาวแหล่ออกมาเด้อ
พิเศษสำหรับแม่เจ้าสาว
ใส่นมใส่เอวเยอะๆ
ไอ้บ่พบคนงามซื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา อาวามได้พบน้องขึ้นนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีอายขอบปากทักน้องปากไม่ตีโอ้สงสารตานี และเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใสย่านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจหรือที่ว่าอายอยากจนคนบ่ มี อายสิหาเงินทองไปขอแต่งค่าดองแดงไอ้พองไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอต้องจะรอวันนั้น วันนี้มา
เฮ้ยเกือบว่ารอด
ปัดพอปัดหอดงานแต่งงานจักรพันธ์ไปเด้อน้องเก๋เอ้ย ตอนนี้ยังหาเจ้าสาวว่าท่านใดอยู่
ขันแต่งอีหลีพี่เกที่ถูกเงินแสนหนึ่ง
รับสมัครป่ะเนี่ย รับสมัครอยู่บ่
เอาเพศไหนล่ะครู
ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับแบตหมดแล้วครับ
หัวหน้า
ติดตามดูในเพจ
หัวหน้าคะ
หมอลำขวัญใจแฟน
จ้าเหรอ
รับสมัครอยุติเจ้าสาวน่ะ
นะครับ